นะครับหลังจากครั้งที่แล้วนะครับ เรารู้ในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในงานโลหะแผ่นนะครับไม่ว่าเป็นพวกคีมดัดคีมจับกรรไกรตัดนะครับ หรือว่าเป็นตลับเมตรไอ ฉากนะครับ ไม้ฉาก หรือว่าเป็นตัว หลายๆอย่างนะครับ วันนี้เรามันจะเรียนในเรื่องของเครื่องมือช่วยขึ้นรูปนะครับ อ่ะมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันครับเขาบอกว่า เครื่องมือนะครับ เครื่องมือนะครับ ช่วยขึ้นรูปเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ มีหลายชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ มีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่จะนำมาขึ้นรูป โดยชุดเครื่องมือนะครับ จะสามารถวางสวมลงกับแผ่นรองนะครับ โดยภายในนะครับจะทำแผ่นรูเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเรียวนะครับ ขนาดรูแตกต่างกันให้เลือกตามขนาดก้านของเครื่องมือช่วยขึ้นรูปนะครับ อ่ะมันก็มีอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆครับ ก็จะมี break horn stake นะครับ หรือว่าเครื่องมือช่วยขึ้นรูปที่มีขนาดใหญ่กว่าทุกชิ้น นะครับ มี double seam stake นะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมีหน้าตายังไงแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่หลักๆนะครับ ที่เราเจอบ่อยๆกันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องพับนะครับ แต่อันนี้เป็นเครื่องมือที่ มันจะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกไปนะ เนี่ยมันก็จะเป็นตามนี้ break horn stake นะครับ หรือว่า double skimming stake อ่า มันก็มีแบบหลายอย่างเลย เนี่ย double skim copper smith นะครับ หรือว่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ นะครับ เต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่มีรูปให้ดูด้วย นะครับ อารมณ์เหมือนที่ย้ำนะครับ เนี่ยครับ ตามรูปเลย อ่า ต่อมานี่ก็คือเครื่องจักรในงานโลหะแผ่น นะครับ เขามีเครื่องตัดตรงเขาบอกเครื่องตัดชนิดนี้นะครับ ตัดได้เฉพาะเส้นตรงอ่ะตามรูปเลย ตามชื่อขออภัยเขาบอกตามชื่อเลยก็คือ เครื่องมือชนิดนี้ตัดได้เฉพาะเส้นตรงเพราะใบมีดทั้งสองข้างนะครับ ขนานกันเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ถ้าเครื่องเครื่องตัดวงกลมเขาบอกเครื่องตัดชนิดนี้นะครับ ใช้ตัดโลหะแผ่นครับ ให้เป็นรูปวงกลม โดยให้ความแม่นยำในการตัดสูง รอยตัดไม่มีครีบนะครับ สามารถตัดวงกลมได้ตามทุกขนาดเลย แล้วก็โดยการปรับตั้งที่ตัวเครื่องมือมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือแบบใช้มือหมุนกับแบบใช้มอเตอร์ไฟฟ้า นะครับอันนี้ตัดตรงกับตัดวงกลม ตัดตรงตามชื่อก็คือตัดเฉพาะเส้นตรง ตัดวงกลมก็คือตัดให้แผ่นโลหะแผ่นให้เป็นรูปวงกลม อ่านี่ตามรูป อันแรก อันนี้เมื่อกี้เดี๋ยวงงกัน อันนี้คือ คือตัดวงกลม อันนี้คือตัดตรง เข้าไปก็คือตัดตรงได้อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ นะครับ อ่า ต่อมาเครื่องพับ ก็มีเครื่องพับเขาบอกมีแบบโฟลเดอร์นะครับ อันนี้แบบนี้เหมือนเขาเขาบอกว่า มันเป็นเครื่องพับที่เหมาะกับสำหรับการพับขอบหรือว่าตะเข็บ นะเพราะสามารถตั้งระยะแล้วก็ปรับมุมได้นะครับ โดยเครื่องพับแบบโฟลเดอร์นะครับ นิยมใช้กันมากครับ เป็นชนิด bar folder สามารถพับโลหะแผ่นได้นะครับ หนาถึงเบอร์ยี่สิบสอง แล้วความยาวเครื่องไม่เกินนะครับเก้าสิบเซนนะครับ หมายความว่าถ้าสมมติความยาวเครื่องเนี่ยผมเอามาร้อยเซน หรือว่าสองร้อยเซนนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าเครื่องได้เพราะมันยาวแค่เก้าสิบเซนครับ อันนี้เป็นลักษณะของเครื่องพับ แล้วก็มีเครื่องพับแบบ hand brake นะครับเขาบอกเหมาะสำหรับงานพับทั่วๆไปนะครับ โดยเครื่องมือพับแบบ hand brake มีอยู่สองแบบ นะครับ คือแบบ hand brake นะครับ cani brake นะครับ หรือว่าแบบ block and plane brake นะครับนี่ครับเป็นตามรูป เขาบอกแบบบล็อกเนี่ยหรือเรียกว่าแบบกล่องนะครับ คือความแตกต่างนะครับของเครื่องพับแบบนี้นะครับ คือแบบ hand brake นะครับใบพับจะยื่นออกมาความยาวตลอดนะครับ แต่ถ้าแบบบล็อกนะครับ หรือว่าแบบกล่องเนี่ย ขนาดจะต่างแตกต่างกันนะครับ โดยจะเรียงยาวกันตลอดนะครับ โดยใบพับสามารถถอดออกได้นะครับ เพื่อตั้งปรับในระยะที่ต้องการในการพับ นะครับอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือใบพับจะยาวตลอดเครื่องพับเลย นะครับ แต่แบบกล่องนี่ก็คือสามารถปรับขนาดตามที่เราต้องการได้นะครับอ่ะประมาณนี้ ก็ตามรูป แล้วก็มีเครื่องมือม้วนขึ้นรูปนะครับ อ่ะเขาบอกเครื่องมือม้วนขึ้นรูปไปทำไหนเขาบอกไอ้แบบนี้นะครับ ไว้เป็นเครื่องมือนะครับ ม้วนโลหะแผ่นให้เป็นรูปทรงกระบอกหรือว่าลูกกรวย สมมติอ่ะ แป๊บนึงนะ สมมติผมมีเนี่ย สมมติมีโลหะแผ่น ผมผมพอผมเอาไปเข้าเครื่องนะครับ ทีนี้นะครับ พอเวลาเข้าเครื่องแล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะวันนี้ว่ารูปอาจจะไม่สวยนะ เนี่ย พอเอาไปพับอาจจะได้ขึ้นรูปตามนี้ นะครับ อ่ะ หรือว่าจะเป็นแล้วแต่รูปนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าเราม้วนหรือว่าเราพับยังไง นะครับ ต่อมาเครื่องมือขึ้นรูปเขาบอกเครื่องมือขึ้นรูปนะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับขึ้นรูปโลหะแผ่น นะครับ แบบใช้มือหมุนนะครับ จะติดตั้งกับโต๊ะทำงาน และแบบตั้งพื้นนะครับขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ก็หมายความว่า มีอยู่สองแบบคืออัตโนมัตินะครับ กับทำเอง นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อมานะครับก็คือการพับขอบในงานโลหะแผ่น นะครับ ก็การพับขอบมีอยู่หลายแบบก็มีแบบการพับขอบชั้นเดียว การพับขอบสองชั้น แล้วการเข้าขอบลวดอ่ะการพับขอบชั้นเดียวเขาบอกว่าการพับขอบชั้นเดียวนะครับ เป็นการพับขอบ นะครับ งานให้สนิทครั้งเดียวนะครับ ระยะเผื่อขอบจะเท่ากับความกว้างของตะเข็บที่กระทำ แต่ถ้าการพับขอบสองครั้งนะครับ ก็คือการพับขอบนะครับ เอาง่ายๆตามชื่อเลยพับขอบชั้นเดียวก็คือผมเอาขอบเนี่ยไปพับให้มันชั้นเดียว โดยครั้งเดียวครั้งเดียวเนี่ยจะต้องสนิทกันกับชิ้นงาน ถ้าพับขอบสองครั้งก็คือ คือผมมีผมพับขอบชั้นเดียวนะครับ คือครั้งนี้ผมก็นำไปเพิ่มนะครับ ให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตามชื่อนะครับอ่ะ ชั้นเดียวหมายถึงว่าพับขอบชิ้นงานครับ ให้มีความแข็งแรงมากที่สุด แล้วก็ให้มันสนิท แต่ทีนี้พอมาเป็นพับขอบสองชั้นนะครับ ผมนำการพับขอบชั้นเดียวเนี่ยมาเพิ่มเพื่อให้มันสนิทมากขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีการเข้าขอบลวดนะครับ ก็คือเพิ่มเสริมลวดให้มีความแข็งแรงครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการพับตะเข็บโลหะแผ่น โดยก็จะมีแบ่งออกเป็นตะเข็บรอยเกย ตะเข็บเกี่ยว พับขอบชั้นเดียว ตะเข็บรอยต่อ หรือยีน หรือยืน ตะเข็บสองชั้น หรือว่าตะเข็บแบบ พิสเติมนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือคำศัพท์ท้ายบทนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดคลิปวิดีโอให้ดู ว่าเขาเวลาเขาพับตะเข็บเขาพับยังไง หลักๆนะครับ อ่าเดี๋ยวงานเดี๋ยวหัวข้อต่อไปผมจะสอนในเรื่องการร่างการย้ำหมุดการอะไร แต่ทีนี้ไปดูวิดีโอไปก่อน ก็คือหลักๆเหมือนต่อจากครั้งที่แล้ว พอเรามีอุปกรณ์เนี่ย มีตัวเข้าฉากมีฉากนะครับ ผมก็ไปเขียนไปวาดอะไรตามแบบแล้วเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเขาร่างแบบอะไรเรียบร้อย เขาก็มาตัด นี่ครับ คือร่างอะไรเรียบร้อยเขาก็เอาเข้าเห็นไหม
ไปเชียง
อ่า นะครับอันนี้ก็ตามคลิปเลย เขาร่างอะไรไว้แล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่าเขาจะทำคือเขาจะดูกะด้วยสายตานะครับ ดูว่ามันวัดมันตัดไปตรงหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่ครับตัดแล้ว เห็นไหมครับในชิ้นงานก็จะประมาณนี้เท่าที่เขาขนาดเขา พอตัดเสร็จเขาก็มาทำตัดมุม นะครับ ทุกอย่างร่างไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราได้เรียนในครั้งต่อไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมกรรไกรที่ครั้งที่เราสอนก็คือไว้ตัดตัวนี้ อ่าเนี่ยเขาก็ตัดนะครับตามรูปเลย นี่เขาเขาล่างแบบไหนเขาก็ตัดแบบนั้นนะครับ อ่านี่ก็มาร์กตำแหน่งครับนี่เห็นไหมมันจะมีย้ำหมุด อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนึงนะ อ่ะ ทีนี้นะครับหลังจากเมื่อกี้นะครับที่เรารู้แล้วว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการพับงานโลหะแผ่นเนี่ยไม่ว่าเป็นเครื่องพับเครื่องดัดอะไรพวกนี้นะครับเรามาดูกันต่อก็คือการบัดกรีแล้วก็การย้ำหมุด นะครับ อ่ะ การบัดกรีแล้วก็การย้ำหมุดเขาบอกว่าการบัดกรีแล้วก็ย้ำหมุดเนี่ยมันเป็นกระบวนการต่อโลหะแผ่นครับที่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นะครับโดยทั้งนี้จะต้องศึกษานะครับมีวิธีการศึกษานะครับจะทำให้มีความแข็งแรงแล้วก็สวยงามเขาบอกการบัดกรีนะครับเป็นการต่อโลหะให้เป็นให้ติดกันนะครับโดยวิธีการทำให้โลหะเป็นตัวเชื่อมประสานหลอมเหลวนะครับแทรกตัวเข้าประสานชิ้นงานด้วยกันด้วยติดกันส่วนการย้ำหมุดเนี่ยจะจะใช้วัสดุที่มีลักษณะเป็นหมุดนะครับสอดผ่านรูของโลหะ แผ่นยึดนะครับแล้วก็ทำการติดกันแล้วก็การย้ำให้แน่นสนิทติดกันบัดกรีเนี่ยอารมณ์ก็จะคล้ายๆ ถ้าเราจำกันได้ก็คือการเล่นประสานเนี่ยแหละคล้ายๆกันเลย นะครับก็คือใช้โลหะ โดยเนี่ยมีตัวเชื่อมครับเป็นประสานหลอมเหลวนะเข้าไปแทรกระหว่างกลางครับถ้าเรายังจำกันได้นะ ประมาณนี้ เนี่ยเนื้อหาที่เราเรียนก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือการบัดกรีเขาบอกว่าเป็นการต่อโลหะอีกประเภทหนึ่งครับ โดยตรงชิ้นบริเวณรอยต่อบัดกรีจะไม่หลอมเหลวแต่จะยึดติดกันด้วยโลหะประสานอ่าเหมือนกันเลยเห็นไหม หรือว่าตะกั่วครับบัดกรีนะครับดังนั้นชิ้นงานจะไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างยิ่งบัดกรีในตำแหน่งตะเข็บนะครับรอยต่อของชิ้นงานครับจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ชิ้นงานได้มาก สองเขาบอกส่วนการย้ำหมุดเนี่ยจะเป็นการกระบวนการต่อโลหะอีกประเภทหนึ่งนะครับจะไม่ทำให้โครงสร้างภายในหรือชิ้นงานเปลี่ยนแปลงครับเพราะไม่ต้องใช้ความร้อนในการต่อยังเพิ่มความแข็งแรงในงานโลหะได้อีกด้วย นะครับอ่า นี่ก็คือความหมายของการบัดกรีนะครับ ก็คือการต่อชิ้นงานให้ยึดติดกันด้วยโลหะประสานโดยอาศัยความร้อนในการเผาหัวแร้งนะครับ ให้ร้อนครับเพื่อหลอมเหลวนะครับโลหะประสานที่มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่า สี่ร้อยยี่สิบสอง องศา โดยที่ชิ้นงานจะไม่หลอมครับก็คือจะเอาเหมือนกับเอาตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไปแทรกกับ บริเวณนั้นนะครับแล้วทำให้ชิ้นงานติดกันนะครับอ่ะ เขาบอกการนำไปใช้งานเนี่ยจะใช้กับงานโลหะแผ่นบางไม่นิยมใช้กับโลหะหนาเพราะจะทำให้รอยบัดกรีนั้นมีความแข็งแรงไม่เพียงพอนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะ ข้อดีนะครับก็คือชิ้นงานไม่เกิดการบิดตัว ชิ้นงานไม่ไม่ที่นำมาคีนะไม่เกิดผลข้างเคียงนะครับ แล้วก็สามารถทำได้รวดเร็วสะดวกต่อการถอดถอนนะครับอ่าประมาณนี้ เครื่องมืออุปกรณ์ครับก็มีหัวแรงเผา นะครับ ก็มีข้อดีของหัวแรงเผาเขาบอกว่าคือความร้อนที่จะจากหัวแรงเนี่ยจะเหมาะกับการหลอมโลหะบัดกรี นะครับข้อเสียก็คือจะต้องเผาหัวแรงบ่อยๆนะครับอ่า แล้วก็มีหัวแรงไฟฟ้าเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆเลยนะหัวแรงไฟฟ้า หัวแรงแก๊สนะครับ อ่า โดยโลหะประสานเนี่ยที่เราไปใช้ในหัวแรงเนี่ยก็จะมีดีบุกกับตะกั่ว โดยดีบุกกับตะกั่วใช้ประสาน ใช้ใช้เจอกับในงานทองแดงแล้วก็ทองแดงผสม นะครับแล้วก็มีดีบุกพั่ว พวงนะครับแล้วก็มีแคดเมียมเงินแคดเมียมสังกะสีอันนี้ก็เป็นตารางครับบอกว่า ไอประเภทของโลหะประสานเนี่ยจะใช้งานในงานกับโลหะประเภทไหนได้บ้างครับ นี่ก็เป็นตามนี้ ถ้าดีบุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตะกั่ว ห้าเปอร์เซ็นต์ จุดหลอมเหลวเท่าไหร่ก็ไปดูเอานะครับเนี่ยเห็นไหมสองร้อยยี่สิบเอ็ดองศาถ้าดีบุก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตะกั่ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเฉลี่ยกันครับ สมมุติผมมีเนี่ยผมเอาไปใช้เนี่ย ดีบุกห้าสิบตะกั่ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมกันได้ร้อยจุดหลอมเหลวจะต้องประมาณนี้ นะครับถ้าดีบุกหกสิบตะกั่วสี่สิบก็จุดหลอมเหลวประมาณนี้จะลดลงมาหน่อย ถ้าดีบุกยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับตะกั่วยิ่งลดลงเนี่ยอุณหภูมิก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็มีน้ำประสานหรือว่าฟลักนะครับถ้ายังจำกันได้นะ อ่าฟลักนี่ข้อดีของมันนะครับก็คือช่วยป้องกันไม่ให้โลหะประสานเกิดการรวมตัวออกซิเจนในอากาศ สองช่วยทำความสะอาดขจัดไขมันแล้วก็ออกไซด์ที่ผิวหน้างานนะครับเหมือนตัวแร่นเหมือนแร่นประสานเลยสามช่วยพาโลหะนะครับประสานได้ดียิ่งขึ้นสี่ช่วยโลหะบัดกรีมีการอัตราเย็นตัวหดตัวต่ำนะเมื่อเย็นตัวลง อ่า มันก็ประมาณนี้นะครับชนิดของน้ำโลหะประสาน อ่าอุปกรณ์แต่งนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะมาดูเทคนิคแล้วก็การบัดกรีนะครับ อาจจะขึ้นไปถึงการร่างแบบนะครับ การย้ำหมุดด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ มีใครเข้ามาใหม่ไหมครับ?